Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan มาอยู่ที่นี่ครับ สุวัสด์กีตาร์เก่าดินแดนของเราครับ <laughs> เรามาหาเล่นกีตาร์กันที่นี่นะครับ ผมก็อยู่กับพี่สุวัสด์ครับ พี่สุวัสด์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมมาเพราะไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะ
ใช่พอลิสมิธ
PRS เนี่ย ผมเล่นแต่กีตาร์ไฟฟ้า วันนี้มี PRS Paul Reed Smith ชื่อเต็มๆของเขานะครับ
อ่า
รุ่นนี้เป็น SE
SE
นะฮะ
60E ตัวนี้รุ่น
60E
ใช่
อันนี้มันออกมานานหรือยังพี่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย
ออกมาไม่น่าจะเกิน5 ปีประมาณออกปี2010หน่อยๆนี่แหละแถวๆนี้
เลยฮะ คือผมไม่ค่อยได้ คือไม่ค่อยอ่ะไม่เคยเล่นกีตาร์โปร่งของ PRS เลยแต่ของเขานี่คือนกมี
เออ เออ มีแล้วก็เป็นมุกแท้ด้วยนะ abalone ด้วยนะในใส่เข้าไปเนี่ย
นี่นะ inlay นะฮะ เป็นมุกแท้
แล้วก็ขอบ binding นี้เป็นไม้เมเปิล
นี่ครับ นี่แหละฮะ
binding ใช่
โอ้โห
และที่สำคัญกว่านั้นไม้ข้างกับไม้หลังนี่เขาใช้ไม้ซิลิโคเต้
ซิลิโคเต้
ซิลิโคเต้คือลายไม้อ่ะมันจะเทียบเท่าไม้ Brazilian อ่ะไม้ราคาแพงอ่ะ
โอ้โห มันสวยนะ
ของอเมริกาไม้ซิลิโคเต้นี้มันคือเกิดขึ้นในแถบอเมริกาเท่านั้นนะ
นี่ฮะ
ใช่
คือเป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้น
มันก็เทียบเท่ามันก็อยู่ในจัดอยู่ในตระกูล rosewood อ่ะแต่มันจะเหนือกว่า rosewood ขึ้นมาอีกนี่มันเกรดดีอ่ะ
อ๋ อเหนือกว่าโรสวูดนะฮะ โอ้นี่คือฝังมาสวยมากเลยอ่ะ
ลายของเขาลายของใช่ใช่
โอ้โห เคลือบอย่างงามเลยนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ นี่ <laughs> ยังมีอีก
ใช่ ตัวนี้ เป็นเขาเรียก กระดูกสัตว์อะ bone อะกระดูกแล้วก็เคลือบหัวนี่เป็นมุก abalone ใช่
ครับใช้กระดูกใช่ไหม แล้วยังฝังอีก คุณผู้ชม รุ่นนี้นี่คือต้องบอกว่า อันนี้มัน made in อะไรฮะ
ตัวนี้
เดี๋ยวฮะ
เป็นล็อตใหม่ทำ China นะครับ
China นะฮะ
เป็นคือเหมือนกับเป็นการย้ายฐานการผลิตรถแต่ว่าวัสดุที่จะใช้เนี่ยวัสดุที่เขาประกอบนี้เขานำเข้าเขาเอา
ย้ายฐานการผลิต
QC ของอเมริกาแล้วก็ไม้มาจากฝั่งอเมริกาแต่ว่ามาประกอบใช้แรงงานจีน
เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ที่นี่กันหมดเนาะ
ใช่
นี่มี
ไฟฟ้าใช่ใช่ใช่
ไฟฟ้าด้วยนะ ไม่ใช่แค่โปร่งอย่างเดียวนะ
มันตัวนี้เหมาะ on stage
นะ
เวทีไฟฟ้านี่เอาอยู่เลย
เหมาะมาก น้ำหนักไม่หนักเลย
เล่นดีเลยใช่
เบา นะครับ แต่ว่าคอนี่พอดีพอเหมาะ อ่ะ ลองฟังเสียงดู อันนี้โปร่งนะครับ ผมไม่ได้เสียบสายนะครับ โอ้โห คือเสียงเขาจะแบบว่าโปร่งโปร่งบางบางฟิ้งฟิ้งหน่อยนะ ฟุ้งฟิ้งอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ แน่นมือดีนะฮะ
ใช่
อันนี้พี่ใส่สายเบอร์อะไรครับพี่
เบอร์11
เบอร์11
ใช่
โอ้โหถูกใจเลย ใส่เบอร์11แต่ยังรู้สึกว่าไม่ได้แข็งมากนะครับคือเล่นเล่นเล่นแล้วก็นุ่มนวล
ไม่ได้แข็งมาก เขาออกแบบคอได้ดีเขาออกแบบคอได้ดีมาตรฐานคอแล้วก็ feeling แล้วก็เกี่ยวกับ action ต่างๆนี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะเนี่ย
นี่เดิมเลยนะ
ยังไม่ทำอะไรเลยผมคิดว่าเอ้ย เรามานั่งวิเคราะห์ดูว่าเออยี่ห้อนี้มันออกแบบมาแบบเรื่อง feeling คอเนี่ยมันเล่นง่ายมากใช่ใช่ใช่
แน่นอนจริงๆต้องยอมรับนะ คือผมเล่น PRS มาผมยอมรับเลยว่า
ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไป
ใช่ครับความไหลลื่นเนี่ยลากมือมานะฮะ
ใช่ ใช่
เข้ามือสวยงามจริงๆความละเอียดละเมียดละไมนะดูลูกบิดนะ
ใช่ ใช่ ใช่
PRS เลยนะครับ
PRS เลยใช่
โอ้อันนี้มันเป็นของใหม่หรือมือสองพี่
มือสองครับ
มือสองนะ
ตัวนี้ราคาของใหม่มือหนึ่งออกตัวอยู่ที่40,000ไปปลายๆเกือบเกือบ 50,000
เกือบ50,000 ตัวนี้นะ
ใช่ ครับใช่
ถ้ามือสองนี่ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ผมขายอยู่20,000กว่าบาทตัวนี้
20,000 กว่าบาทลดลงประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่ ครึ่งหนึ่งมุมมองของผมเนี่ยเจ้า PRS ตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยมันได้แบรนด์เลยมันได้แบรนด์ความเป็น
ครับ
PRS แล้วก็สองมันได้รูปทรงของ
ครับ
PRS คือมันจะไม่ก๊อปปี้ใครเข้ามาเลยหนึ่งที่ผมชอบกีตาร์มันนะ
นี่แหละ
กีตาร์ยี่ห้ออื่นจะ หัวตัดมั่งเลียนแบบ Gibson มั่งเลียนแบบ Martin มั่งแต่เจ้า PRS นี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
โอ้โหนี่คือคำตอบที่ตรงใจผมมาก
หนึ่ง ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่าผมเองเนี่ยบอกตรงว่า PRS เนี่ย มันไม่เหมือนใคร
ใช่
แล้วออกมาเนี่ยผสมถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะผสม Gibson Fender อันนี้มันอยู่กลางๆอ่ะอบอุ่นนุ่มนวลเสียงมันจะได้เลยนะฮะโอ้โหเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ใช่ใช่ ประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องความงามเรื่องการงานเรื่องความปราณีตนี้ผมให้มัน เต็ม10คะแนนเนี่ย
โอ้ผมให้20เลย <laughs> นี่คือ
ใช่ประมาณนั้นนะ
PRS กีตาร์อะคูสติกนะครับที่ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆ
ใช่
เหมือนพี่สุวัสดิ์บอกครับว่า เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาและความงามนี้ให้เต็ม10จริงๆ ในลักษณะของเสียงนะครับ ที่ผมมองเนี่ยใส่สายเบอร์หนึ่งที่ค่อนข้างจะใหญ่แต่ก็เล่นไม่ยากครับ โอ้เป็นไงฮะคุณผู้ชมนี่เสียงของ
นะ เสียงก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยเรื่องเสียงเนี่ย
ใช่ครับ คือเวลาเราตีคอร์ดเราจะรู้ว่าถ้าเราตีคอร์ด Gibson อีกแบบหนึ่ง Martin อีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ใช่
Paul Reed จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ กีตาร์โปร่งแต่ให้เสียงแบบล็อกๆอ่ะเออ
ต้องบอกว่าเข้ามือดีนะครับไอตัวคอเนี่ย นี่เขาเคลือบสวยมากนะพี่นะ
ใช่งานเคลือบแลกเกอร์เขาดีมาก
อ๋อนี่ไงฮะ Made in China อย่างนี้เนี่ย พี่สุวัสด์ถือว่าความสภาพนี่ถือว่า 100% ไหมเนี่ย
100%เลย
แทบไม่มีตำหนิเลยนะ
100%เลย โอ้
ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจ
เรียก สนใจนี่ทักมาหาผมได้เลย
ตัวนี้ มาได้เลยนะ 20,000 กว่าบาทใช่ไหมพี่ตัวนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
ประหยัดไป20,000กว่าบาทประหยัดไปครึ่งนึงเนี่ย
ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
ใช่
คือเอาง่ายๆนะผมดูเนี่ย
เหมือนซื้อกีตาร์มือสองแต่ได้สภาพมือหนึ่ง
ผมว่ามือใหม่เลยอะ
ในราคามือสอง
<laughs> คราวนี้เรามาดูภาคไฟฟ้านะครับ อันนี้เราเสียบตู้ได้เลย
อ่า
ตู้นี้ก็เสียงดีนะ
ใช่
<laughs> แล้วดูความ balance ของแต่ละเส้นแต่ละสายนะครับ มี volume และโทนใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมันมีเสียงเหมือนกีตาร์12 สายเลยนะฮะ
ใช่ใช่
คือมัน มีความเป็นประสานเสียงอยู่ในนั้น
เขาเรียก sustain มันดี
sustain มันแบบว่า คือผมพยายามเล่นให้ทุกจุด มาดูปรากฏว่า คือเล่นยังไงก็ไม่ยากเพราะว่าไอตัวของ touching เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากฮะไม่สูง ปรับมาได้ดีมากแล้วก็ไอตัวแฟลตเนี่ยไหลลื่นครับเวลาเราลากเนี่ย ง่ายนะ นะ และที่สำคัญคอเนี่ยนะฮะถ้าคุณเอามือลากงี้นะมันไม่ติดอะไรเลยคือมันลื่นมาเลยครับกีตาร์หลายๆตัวที่ผมไปเล่นบางครั้งพอเราลากมาว่าเหล็กตัวนี้ขูดนิ้วเราเลยนะ
ใช่ ใช่
อันนี้มันลื่นจริงๆฮะ ผมอยากให้คุณมาลองดูนะมาลองดูพี่สุวัสด์อยู่ที่นี่รับรองเลยคุณจะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ จะได้เขาเรียกอะไรเดียคือได้มาจับของจริงอ่ะก่อนที่คุณจะซื้อ PRS เป็นกีตาร์ที่ผมชอบมากแล้ววันนี้ได้มาเล่น ของจริงฮะ คุณผู้ชมครับอย่าลืมฮะเข้าไปดูในเพจของสุภาพชน
นี่เดี๋ยวมีตัวนี้โชว์ให้ดูตัวนี้เป็น
คนนิรนามนะฮะ
Gibson True Vintage ตัวนี้หนึ่ง
ยังมีกิฟต์สารอีกครับ
ตัวนี้ก็หนึ่งในโลกเหมือนกันนะ